ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย เอ๊ะทำไมดวงจันทร์จึงชอบเดินตาม รุ้งที่โผล่ขึ้นมาไปตกที่ใด สัตว์น้อยใหญ่จะไปอยู่ที่ไหนถ้าโลกนี้ไม่มีป่า โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ปับปะดับปะดับปับปับปะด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 ับปับเป่า ปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดา ปับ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 ปะดับปะดาวปับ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 ปะดับปะดาวปับปับปะดับปะดับปะดับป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 ับ
สวัสดีค่ะพี่ฉงนน้องฉงาย
สวัสดีเป็ดน้อย
เป็ดน้อยมีไข่มาฝากค่ะ
ไข่เป็ด ฉงนชอบมากฟองโตไข่แดงสีสดทำไข่เจียวไข่พะโล้ก็อร่อย
นี่ไข่เค็มหรือเปล่าครับ
เป็นไข่สด
น้องฉงายชอบกินไข่เค็มใช่ไหมคะเดี๋ยวไปหาสูตรทำไข่เค็มลองทำดูได้นะคะ
เดี๋ยวไปถามป้าไก่ได้
สวัสดีครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือ
ไก่และ
เป็ดกาบกาบ
ล้วนเป็นสัตว์ปีกที่เราคุ้นเคยมาเสนอสำนวนเป็ดสำนวนไก่กันครับ
ไก่บินไม่ตกดิน
แล้วตกน้ำแทนเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นไก่บินไม่ตกดินหมายถึงบริเวณที่มีบ้านเรือนขึ้นหนาแน่นหลังคาติดติดกันจนไก่บินไม่ตกพื้น
อ๋อ แล้วสำนวนว่า ไก่ได้พลอยล่ะครับ
พลอยเป็นหินมีค่าไม่ใช่หินกรวดธรรมดาที่ไก่คุ้ยดินเจอ
ไก่ได้ไปก็อาจเอาไปทำแหวนทำสร้อย
แต่ไก่ไม่ได้ใช้เครื่องประดับพวกนั้นนี่นาดังนั้นไก่ได้พลอยก็หมายความว่าการที่ได้ของมีค่าแต่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งนั้น
คราวนี้ตาเป็ดบ้างกับกาบรู้จักสำนวนดังที่ว่าเป็ดขันประชันไก่ไหมครับ
เท่าที่ขุนทองรู้นะเป็ดไม่ขันครับมีไก่กับนกบางชนิดเท่านั้นที่ขัน
อกอีอกโอ กเอกเอกเอก ไก่ขันดังอย่างนี้ปลุกทุกคนยามเช้า
เป็ดจะลองขันบ้างนะ ป๊าบปั๊บปุ๊บปั๊บควักควัก
โอ้ยโอ้พอแล้วล่ะหมายความว่ายังไงเหรอ
เป็ดขันประชันไก่หมายความว่าผู้ที่มีความรู้ความสามารถน้อยแต่อวดแสดงแข่งกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากกว่า อีกสำนวนที่เปรียบเทียบซะเป็ดอายเลยก็คือรู้อย่างเป็ด หมายความว่ารู้แค่ผิวเผินรู้ไม่จริงสักอย่างเดียวกับ
แต่ขุนทองจำได้ว่ามีสำนวนหนึ่งนะครับน้ำท่วมหลังเป็ด
ใช้เปรียบเทียบว่าไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นได้ไม่มีทางเป็นไปได้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ไม่มีวันเกิดขึ้นได้
โอ้ยอย่านานเลยครับ น้ำไม่ท่วมหลังเป็ดแต่ท่วมไก่จะมิดหัวอยู่แล้ว
ท่วมนกด้วยครับบุ๋ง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 
งั้นต้องปลอบใจด้วยไข่เค็มครับ
เงี้ยว
เอ๊ะ ไหนไข่เป็ดสดไหนไข่เค็มต้มแล้วล่ะเนี่ยเหมือนกันจัง
ไข่เป็ดเปลือกใสกว่าไข่เค็มจะขาวขุ่นและมีเหมือนแป้งหุ้มไงคะ
อ๋อไข่เค็มต้มกินกับข้าวต้มอร่อยจังถ้ายังไม่ต้มล่ะครับ
ไข่เค็มที่ดองหรือพอกเกลือไม่นานมากทำเป็นไข่ดาวอร่อยมากค่ะกินแหนมแกงเผ็ดกับข้าวสวย ไข่เค็มเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งโดยมากมักจะใช้ไข่เป็ดค่ะ
ทำไมไข่เป็ดล่ะเป็ดน้อย
ไข่ขาวและไข่แดงของไข่เป็ดจะเนียนแน่นกว่าไข่แดงสีสดมีรสชาติเข้มข้นและมีความมันกว่าไข่ไก่ค่ะ
โอ้ยขอลอยกำลังนึกถึงอาหารที่มีไข่เค็ม นอกจากกินกับข้าวต้ม เรานึกถึง อัคราบาดาบา ดาดีดาดา ถ้าใช้มหาเวทเสกไข่เค็มใส่อาหาร
อยากกินให้เบิกบานไหนลองขานชื่อมา
โจ๊กใส่ไข่เค็ม เสกทันใจร้องฮ่า
อร่อยและมากคุณค่าจานต่อไปอะไรดี
อาหารนึ่งพึงประสงค์รสชาติก็ลงตัวผสม หมูสับไข่เค็มก้อนกลม ปิ้ง มาชมชิมกันสิ
อยากกินยำครบ3รสเปรี้ยวเผ็ดหวานเสกเร็วรี่
ยำไข่เค็มก็ต้องมีจัดทันทีปิ้งนี่ไง
อีกหนึ่งคือสุดยอดอาหารทะเลประเภทผัด
เอ๊ะอะไรบอกให้ชัด
ไม่ใช่ปูไม่ใช่ปลา
อ๋อนึกออกหมึกใช่ไหมทำอะไรกับไข่เค็ม เสกมาดูหนึ่งจานเต็มโป๊ะไข่เค็มผัดกับหมึก
หมึกผัดไข่เค็มค่ะ
สุดยอดเลยอาหารที่ใช้ไข่เค็มประกอบเต็มโต๊ะขอลอยจะกินแล้วนะครับเริ่มจากหมึกผัดไข่เค็มนี่แหละอ่ะ อ้าวหายไปไหนหมดละหมึกผัดไข่เค็มยำไข่เค็มหมูสับไข่เค็มโจ๊กไข่เค็ม
ขอลอยฝันมั้งคะมาคุยเรื่องไข่เค็มต่อกันดีกว่านะคะ ไข่เค็มคือไข่ที่นำไปพอกดินผสมเกลือหรือแช่ในน้ำเกลือเพื่อให้เก็บได้นานขึ้น ไข่เค็มในไทยที่ขึ้นชื่อได้แก่ ไข่เค็มจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีพอกด้วยดินจอมปลวกผสมแกลบและขี้เถ้า ไข่เค็มพอกดินสอพองจังหวัดลพบุรี ไข่เค็มพอกดินสอพองและกะทิจังหวัดพิษณุโลก ไข่เค็มอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
อยากแบ่งขนมกับเธอ
บิออกเป็นสองก้อนสี แบ่งกันให้อิ่มท้องเพื่อนกันต้องแบ่งเป็นสองอร่อยแบ่ง
อร่อยแบ่งกันกินอิ่มเอ อยากแบ่งผลไม้กับเธอ
หั่นออกเป็นสองชิ้นสี ได้กินทั้งเธอและฉันแบ่งปันกันด้วยไมตรี
เพื่อนกันก็ต้องแบ่งให้เป็นสอง
เพื่อนกันก็ต้องแบ่งให้เป็นสอง
อยากแบ่งแผ่นกระดาษกับเธอ
ตัดออกแบ่งเป็นครึ่งด้วยกรรไกร แบ่งครึ่งในแต่ละสีต่างคนได้ครบถ้วนดีแดงเขียวม่วงเหลืองและชม
แดงเขียวม่วงเหลืองและชมพู อยากแบ่งแมวเมียวกับเธอ
จะแบ่งยังไง ไม่อาจแบ่งแมวแยกกันได้
เพียงเธอและฉันแบ่งกัน แบ่งมอบความรักให้ไป ช่วยกันดูแลเจ้าแมวเมียว
ช่วยกันดูแล
อยากแบ่งขนมกับเธอ
บิออกเป็นสองก้อนสี แบ่งกันให้อิ่มท้องเพื่อนกันต้องแบ่งเป็นสองอร่อยแบ่ง
อร่อยแบ่งกันกินอิ่มเอ อยากแบ่งผลไม้กับเธอ
หั่นออกเป็นสองชิ้นสีได้กินทั้งเธอและฉันแบ่งปันกันด้วยไมตรีเพื่อนกันก็ต้องแบ่งให้